ถูกเรียกว่าเทพ ถูกเรียกว่าปีศาจ รีบพาตัวเองและบรรยากาศพี่น้องไป หวังว่าจะทำให้คุณมองเห็นความแตกต่างระหว่างของเล่นเด็ก2ชิ้นนี้ได้ในทันที ไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวข้องกันเลย ต้องบอกว่าเหมือนกัน เป๊ะ โอ้พระเจ้า ปืนคือ หน้าตา หมัดเทวะ คือภารกิจ วันนี้เรามุ่งหน้าสู่ต้นกำเนิดหมัดเทวะ มาดูกันว่าปืนพวกนี้ตรงจริงไหม M14 เต็มรูปแบบลด 50% 400 0 0 0 เล่นอย่างสบายใจ โอเค เริ่มฝึกยิงจริง บอกตามตรง แค่ได้ M14 มา รู้สึกว่าตำแหน่งจะสูงส่งมาก ไม่ว่าจริงหรือปลอม แค่ใช้งานได้ดีก็พอ ไม่ต้องใช้ฉัน คุณเองก็ติดตั้งมันมา โอ้โห นี่มันที่ของใครเนี่ย คลื่นยักษ์ในระยะใกล้ยังสู้ M14 ปลอมไม่ได้เลย ฉันรู้สึกว่าตัวเองตอนนี้แข็งแกร่งจนน่ากลัว ไปเลย เครื่องอัดอากาศเหรอ เกือบทำเอาศัตรูกินเลือดไปแล้ว ดูเหมือนว่าการยิงปืนนี้ระยะใกล้ก็มี 3 เท่า ระยะไกล 3 เท่าก็กลายเป็นตรงไปตรงมาทันที ดีแล้วที่การยิงปืนนี้นอกจากจะเท่แล้วก็ไม่มีประโยชน์อย่างอื่น แต่ถ้าจะเอาไปโชว์ สู้ไปขอพลังงานสำรองที่ซ่อนไว้ของ DNA ของเราดีกว่า โอเค ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป คลื่นยักษ์กระทบการปะทะ ใครเห็นใครก็ยอมแพ้ ไม่จริงนะ เบาหน่อยก็ยังโดนอาวุธศัตรู เกือบทำเอาศัตรูฟื้นพลังทันที อะไรกันเนี่ย ลูกกระสุนแบบเดียวกันนี่ คลื่นยักษ์ของคนอื่นคือสาดน้ำ คลื่นยักษ์ของฉันคือหยดน้ำ ถ่าย ชา คุณฟังฉันแก้ตัวนะ คลื่นยักษ์ของฉันขัดข้อง น่าเสียดาย เพื่อนร่วมทีมไม่มองฉันเลย หันกลับมา ถ่ายในอากาศ ระวังฉัน ตาย แน่นอน ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความพยายาม ด้วย SR 3 รุ่น 3,000 คันนี้ ฉันไม่สามารถให้ศัตรูกินขนม้าไปเรื่อยๆได้ บาเอ้ย แรงกดดันเพิ่มขึ้นทันที เด็กน้อย โง่ๆ จะโจมตีแค่ครั้งเดียว ไม่แพ้ขึ้นระเบิดทั้งหมด 166 คุณดื่มกาแฟปลอมเหรอ ตำแหน่งเปิดเผย มีอุปกรณ์ ดูด ไอ้บ้าที่นั่นข้าก็ตายทันที เหลือคนสุดท้าย จะต้องออกไปทางขวาแน่นอน เห่า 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 ขอโทษนะ คาดเดาการคาดเดาของคุณ รอบนี้เป็นการต่อสู้ที่แท้จริง รู้สึกมึนไปหมด ฉันไม่กังวล SR 3 รุ่น 3,000 คันนี้ ราคา 300,000 สามารถสู้ 6 ต่อ 5 ได้ไหม มีคนกว่า100คน ทำไมถึงถูกขนาดนี้ เขา คุณคิดว่านี่คือขีดจำกัดของเขาเหรอ งั้นเชิญคุณยายที่มีแว่นตาที่ดีที่สุด ดูให้ดี เบอร์ 6 ทุกอย่างอยู่ตรงหน้าเขา ถูกคลื่นซัด มาเลย มาเลย จัดการสองทีมได้อย่างง่ายดาย ชนะแม้กระทั่งการต่อสู้ระดับแกน บอกตามตรง AK 7CU ใช้งานได้ดีกว่า SR 3 เต็มรูปแบบ 70 ล้านคนถูกอพยพ ทุกท่านลองอีกครั้ง ผลของ SR 2 รุ่น 3,000 คัน ลองดูสิ ขอโทษนะ ฉันพูดเพ้อเจ้อเมื่อกี้ โอเค ไวน์องุ่นรสเลิศ ถ้วยหยก ถ้วยแว่นตา ถ้วย บินขึ้น โอ ในที่สุดก็กล่อมให้นอนได้หนึ่งคน จะว่ายังไงดี ปืนนี้ใช้กล่อมศัตรูให้หลับ กล่อมตัวเองให้หลับก็ยาก กล่อมศัตรูให้หลับไปกี่คนแล้ว จะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต เอาละ มีความคิดเห็น